เก้าอี้ใหม่เด้อครับผม ตัวหน่อยก็มีแบบตัวนี้ตัวแบบนั่งแบบต่ำเนาะแต่ก็มีแบบสูง พี่น้องท่านใดสนใจนี่ทักแชททักไลน์เข้ามาได้เด้อครับผม
ตก
บ่แพงเด้อครับ ไม้อย่างดีเด้อพี่น้อง พี่น้องไปซื้อเก้าอี้พลาสติกเนี่ยตัวหนึงก็เป็นร้อยแล้ว100กว่าบาท ตัวนี้ถือว่านั่งได้แบบนั่งได้ยันลูกบวชเด้อพี่น้อง เป็นไม้อย่างดีนะครับไม้อัดเป็นไม้อัดตาภูเขาเด้อครับผมไม้อัดที่เขาเฮ็ด ที่เขาเฮ็ดตู้ลำโพงนะพี่น้อง ตัวนี้ ถึกน้ำได้ครับบ่เป็นหยัง ผมกำลังลงยูริเทนด้วยครับ สนใจทักได้เลยพี่น้อง รับรองสวยงามครับผมแข็งแรง คัดอย่างดีนะครับบ่มีเสียนบ่มีหยังเลย ตอนนี้ลงยูริเทนเรียบร้อยแล้ว
นั่งเร็ว
สนใจทักแชททักไลน์มาได้เด้อครับผม
จ๊ะเอ๋
มีทั้งแบบสั้นแบบยาวด้วยครับ ราคาบ่แพงนะครับผม ราคาบ่แพงอีหลี ทักทายเข้ามาได้ ราคาไม่แพง
ยาวเนาะ
ตัวนี้แบบยาว
นี่แบบยาวแล้วมีแบบสั้นแบบสั้นแบบสั้น
ขาสั้นขายาวนี่เฮ็ดอย่างดีเลยพี่น้องใหม่ อย่างดีเลยไม้ข้างล่างไม้หยังพอ
ทิ้งละลง
อ๋อกฐินณรงค์ไม้กฐินณรงค์กับไม้อาล่าง แข็งแรงพี่น้อง
นี่ตัวต่ำ
มันตัวต่ำก็นั่งประมาณนั้น
เฮ็ดงานเฮ็ดการล้างถ้วยล้างจานเลย
แม่นครับผม
ซักแพ
ตัวต่ำ ตัวสูงก็นั่ง
ตัวสูงนั่ง
เออ นี่
นั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโต๊ะกินกาแฟ
พอดีโต๊ะ กำลังลงยูริเทน
เฮ็ดอย่างงามเลยค่ะ
ของคนเฒ่าเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขาย พี่น้องสนใจอยากอุดหนุนกะติดต่อเข้ามาได้ครับผม ติดต่อเข้ามาในครัวอีสานบ้านทุ่งได้ทักแชททักไลน์เข้ามาได้
เป็นพอใช้จิ้มนะค่ะ
พอสาวจิม อุดหนุนสินค้าคนเฒ่า
ก็เฮ็ดโต๊ะ นี่เนาะเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ สวยงาม
เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอาไปว่างตลาดด้วยเก่าเมื่อวานนี่ก็เอาไป หกโตเจ็ดโตก็ขายเบิดเลยเดี๋ยวมื้อนี้จะเอาไปอีก
อุ้ยมาตี
นี่ครับผมเอาไปขายให้เพิ่นซื่อ
อันนี้ค่ะอันนี้150อันนี้100อันนี้100อันนี้150เนาะ
ปีนปีนมานี่ก่อน
พอซื้อแห้ง
พอซื้อนั่นร้อย
เพราะว่าใส่ได้โอ้หลายปีเป็น10 ปีพุ่นนะ
แม่น
ไม่ให้ดูนะลงมาล้างจมูกก่อนแล้วไม่จะ
ที่ก็หาซื้อพลาสติกเนาะ
โอ้ยดีกว่า
เดียวก็แตก
นั่งทนนั่งทาน ถ้าพี่น้องว่าย่านว่าขามันยาวก็ตัดออกก็ได้
ทำให้น้องดูน้องจะได้ทำ
แบบสั้น
นั่งไง
อ่ะตัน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 มาดูสิ ตันตัน
แข็งแรงพี่น้องรับประกันเลยความแข็งแรงนี่นั่งไปโหลด ใช้ยันลูกบวช
ตรงนี้
ไม่อัดก็อย่างดีเลย
ไม้อัดอย่างดีพี่น้อง พี่น้องถ้าท่านใดถ้าหูจักไม้อัดตาภูเขาเนาะ เพิ่นสิ เป็นไม้ที่เขาไปนำไปเฮ็ดตู้ลำโพงนะพี่น้อง
ตากฝนก็ได้
ตากแดดตากฝนนี่บ่เป็นหยังเลยตากฝนบ่มีโพงบ่มีหยังนะครับ นอกจากไฟไหม้แค่นั้นแหละ
ตันตัน
ถ้าไฟไหม้นี่บ่ยั่งครับผม
ปีล้างจมูกนะ
ไปวางน้ำผัก
ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ยั่งรุ่นนี้
ส่งไปรษณีย์ได้ได้
แม่นครับ ส่งไปรษณีย์ได้
หนักแล้ว
บ่หนัก
หนักกว่านี้ก็ยังส่งเลยป๋า
กว่านี้ส่ง
ค่าส่งมันแพงดิ
ค่าส่ง เฮาส่งธรรมดา บ่ได้ส่งด่วน
บ่ได้ส่งด่วน ส่งธรรมดา
ตบมือ ตบมือพี่ปินหน่อย
พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักได้ ส่งได้เด้อครับผม ก็อาจจะมีค่าส่งแหน่เนาะ มีค่าส่งนำ ราคาบ่ได้รวมส่งเด้อครับผม
หายใจสะดวกไหมลูก
พอซื้อนี่ครับผม
อันยาว 150 เนาะ
โอ้ มันจะออกมา
แม่น
โอ้ย มันเฮ็ดจั่งใดมันแม่นเลือดถอย
กว่าสิได้
ไม่เก่งแบบนี้ไม่เก่ง
กว่าสิได้ เลื่อยนี่เนาะ เลื่อยหลายอย่างหลายแนวค่ะ มาขัด มาถู มาทาแลกเกอร์ ทา
แม่น ลงแลกเกอร์ ลงยูรีเทนอีก
ลงทุนหลายคือกัน
ค่าแรง
มาขัดมาหยังอีก หลายอย่าง
อันนำเฮือนนำซาน
แม่นครับ
พอได้ซื้อปลาทู
เดี๋ยวดู
ซื้อปลาทูกิน <laughs> ซื้อกับข้าว
เฉพาะไม้อัดนี่แผ่นหนึ่งก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผม ไม้อัดแผ่นใหญ่หนึ่งน่ะ 1,000 กว่าบาท ไม้อัดตราภูเขานะ เชียงรานหน่อย อีหยัง
เป็นหยังลูก
ฮ้ายแท้ๆ ได้นี่ <laughs> ไป แล้วแค่นี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักแชททักไลน์มาได้เด้อครับผม ทักแชททักไลน์มาได้